เราก็เลยจะเป็นการหลอกพ่อกับแม่ของวาวเนาะเราจะเซอร์ไพรส์ซื้อรถให้คุณพ่อกับแม่น้องวาวเปิดรายการ
แม่ชอบอันนี้หรืออันนู้น
แม่ชอบอันนี้ที่สุด 3 ล้านเองอะ
3 ล้านเองนะ
3 ล้านเหรอ
ตอนนี้ก็คือมาดูรถตู้ให้ตัวเอง ให้นาวาจะได้ไม่ปวดหัวพี่หนึ่งเพื่อลูก
ไหน
ใจเย็นๆวาวใจเย็นๆพอแล้วพอแล้ว
ไอยู
เป็นไอยูเหรอ
เออดาราเกาหลีก็ชอบนั่งคันนี้กัน
ทำไมต้องไอยูไม่รู้
เข้ามาให้แค่5คันในประเทศไทย
แต่มีแค่5 คัน
โอ้โห
โอ้โห5คันเองด้วย
แล้วก็ไม่พอแจกอยู่ดีอะ
เราแจกไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือว่าพ่อชอบออดี้แม่ชอบเล็กซัสสรุปไม่ได้
ก็สรุปเอาคันนี้ค่ะ ซื้อให้พ่อกับแม่
จริงเหรอ
จำได้ไหมว่าบ้านเราเจอปัญหาเราต้องเดินขายรถไปทีละคัน
อืม เออ
แล้วก็เลยจะซื้อกลับมาให้ มันก็คือ Crazyus ทั้งหมดอะเนาะ
ใช่แต่เราจะเปิดรายการหลอกของ Crazyus ก่อน
นี่คืออะไรเตรียมเหรอครับ
นะ อันนี้เตรียมอยู่เนี่ยเอางั้นนี่วางแผนแล้วกันก็คือเปิดรายการก่อนนะเปิดรายการก่อนสวัสดีครับทุกคน
อ่า อ่า
โทรหาแม่อยู่เรื่องนะ
แล้ววางแผนก่อนรอพ่อแม่มาพอพ่อแม่มาปุ๊บก็เปิดรายการปลอมของ Rosegold ก็เมื่อกี้นี้ก็ brief ทีมงานอยู่ brief คนดูด้วย
ว่าอย่าเอ็ดไป
พร้อมกันอย่าเอ็ดไปนะครับจริงๆตอน on ก็คือรู้แล้ว <laughs> อยู่ไหนละ
ขออภัยในความพูดช้านิดนึงนะคะเพิ่งไปผ่าฟันคุด <laughs> สรุปอันไหนพี่หนึ่งวีฟถึงไหนแล้วคะ
โอเค พี่หนึ่ง brief ถึงว่าเดี๋ยวเราเปิดรายการจริงเป็น Rosegold เพราะปกติเราก็ใน Rosegold เราก็จะมีแคมเปญแบบแจกรถอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยทีนี้ก็คือเราก็เลยจะเป็นการหลอกพ่อกับแม่ของวาวเนาะวันนี้เป็นการเซอร์ไพรส์พ่อแม่ของวาวก็คือจะหลอกพ่อแม่ของวาวว่ามาดูรุ่นรถในมอเตอร์โชว์อะไรเงี้ยว่ารุ่นรถรุ่นไหนดีนะอะไรยังไงแต่จริงๆแล้วคือตั้งใจจะให้ทั้งสองคนน่ะ
ใช่ มางานนี้
ทั้งพ่อแม่เป็นคนเลือกเองว่าเขาอยากจะได้รถคันไหนเพราะเราจะเซอร์ไพรส์ซื้อรถให้คุณพ่อคุณแม่น้องวาว
แต่ประเด็นคือการชวนเขามาก็คือเราก็ต้องเนียนก็เลยชวนมากินข้าวกันนะคะแล้วก็เลยบอกเขาว่าแบบต้องมาตรงนี้ก่อนแล้วก็
เพราะมีงาน
พอเขามาถึงใช่ไหมเขาก็จะแบบเห็นเราทำงาน Rosegold เนี่ยการที่เราถ่ายหน้ากล้องมีกล้องอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้สนใจเพราะเขาก็จะชินอยู่แล้วว่าเขาเห็นวาวกับพี่หนึ่งอะ
ทำงานโรสโกตลอด
อยู่แบบเนี้ยอยู่มาตลอดอยู่แล้วเขาก็จะไม่สนใจอะไรแต่จะมีอีกกล้องหนึ่งนะคะที่จะจับ
เจาะหน้าเขาตลอด
react เขา โดยที่จะต้องไม่รู้ตัวพี่เปียกอย่าไปจ่อแบบนี้นะก็ต้องยกความดีความชอบให้พี่หนึ่งนะคะ
โอเค น่า
แทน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 เป็นคนคิดแผนนี้ขอซื้อปื้อหน่อย
เย่อะไรเงี้ย
อย่างตอนป๊าป๊าพี่หนึ่งคือพี่หนึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าป๊าป๊า
ป๋าพูดถึงไอ้เบนซ์เนี่ย
คือชอบเบนซ์ที่สุดสักวันจะต้องฝันที่อาจจะต้องซื้อเบนซ์อะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้อยู่แล้วแต่ของเราไม่รู้เลยว่าพ่อกับแม่ชอบอันไหนชอบแบรนด์อะไร
ใช่ใช่
point ของเราวันนี้ที่ให้เขามอเตอร์โชว์พี่หนึ่งบอกว่าก็จะได้รวบไปเลยทีเดียวหมายความว่าในมอเตอร์โชว์มันมีทุกแบรนด์ใช่ปะเราก็จะเนียนว่าแบบโอเคเราจะเดินไปดูรถกันเพราะเราจะเห็น
อ่า
react เขาแล้วว่าพ่อว่าอันนี้ดีแม่ว่าอันนี้สวยมากเลยน้องว่าเราจะรู้แล้ว
เสร็จแล้วเราก็จะเซอร์ไพรส์ในการพาเขาไปซื้อทันทีเลย
ไปซื้อแบบเดี๋ยวนั้น
วันนี้เลย
แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะงงแค่ไหนนะคะ แต่ว่าจะบอกทุกคนว่าจริง ๆ แล้วอ่ะก็อยากซื้อให้พ่อกับแม่นานแล้ว แต่ว่าพ่อกับแม่อ่ะพอเราจะซื้ออะไรแบบนี้ให้เขาหรือซื้อเนี่ยให้เขาอ่ะเขาก็แบบไม่ได้อยากได้ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เอาไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า แต่คราวนี้วาวรู้สึกแค่ว่าแบบอยากจะซื้อเป็น
กิจลักษณะ
ของเขาเลย ให้เขารู้สึก happy รู้สึกแบบ
ว่าเขาเป็นเจ้าของคันนี้นะ
พ่อกับแม่ออกมาแล้วน่าจะอีกประมาณ
ใช่
10 นาทีถึง
แต่ระหว่างนี้ก่อนที่เรา
พี่หนึ่งหิว
จะไปกินของ
<laughs>
หิวมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ react ของพ่อแม่กันว่าวันนี้พ่อแม่ของวาวเขาจะ ตื่นเต้นแล้วก็ตอนรู้ว่าโอเคซื้อคันนี้ ซื้อมา ซื้อให้แม่ไง เป็นยังไงไปดูกัน
ซื้อให้พ่อกับแม่
ซื้อให้พ่อกับแม่
เดี๋ยวพ่อน้อยใจ ซื้อให้สองคนกุญแจต้องมีสองอัน
ใช่ แล้วไปแย่งขับเอง
แย่งกันเอง โอเคไป
<laughs> โอเคครับ
Game begin. Play this. Game over.
ทำไมตื่นเต้นไง เดี๋ยวเราไปเปิดรายการ Rosegold ต่อหน้าพ่อกับแม่ ต้องตรงใจไปเปิดรายการต่อหน้าเลยนะ
With you, the sun is shining
เย
ต้อนนี้
สวัสดีครับผม เปิดรายการ Rosegold
อ๋อ
5 4 3 2 สวัสดีสวัสดีไม่สวัสดี
โอเค โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่มอเตอร์โชว์แล้ว
ใช่นะฮะวันนี้เราก็จะมาดูรถนะครับให้กับ partner Rosegold เนาะ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกัน
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
นะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง
ใช่ แอบหันไปดู <coughs> แล้วเราไปเปิดรายการซ่อนมาโอเคครับไป
Marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good.
เราก็มาถึง BM แล้วนะครับมาดูกันว่ารถ BM จะมีแบบไหนบ้างไปดูกัน
Love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, oh it's you. Love it how you love me electric, electric. I.
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปดู Lexus นะครับ ซึ่งมีรุ่นไหนที่แบบน่าสนใจบ้างนะครับ ไปดูกันว่าโอเคใน range ประมาณ2ล้านถึง4ล้านเนี่ยจะมีรุ่นไหนที่โอเคบ้างไปดูกัน
ได้ค่ะเข้าโค้ชหน้า
ไม่รู้ตัว คันนี้เป็นยังไง
สรุป พ่อกับแม่บอกว่าให้ซื้อเล็กซัสเลยขับเอง เอ้าหมายถึงว่าปายาบอกน้องวาวนั่งแล้วสวยมากเลย
<laughs>
เนี่ยหนูดูดิมัน
ดูดู
เลยด้วย
คงความเป็นแบบสปอร์ตอ่ะแล้วดูดิมันไม่ได้เป็นลายไม้แบบ
อ๋อ
มันดูเรียบหรูเนาะ
เบนซ์เรียบหรูแล้วดูสปอร์ต
อืม แม่ชอบอันนี้หรืออันนู้น
แม่ชอบอันนี้ที่สุด 3 ล้านเองอ่ะ
3 ล้านเอง
3 ล้านเหรอ
3 ล้านเองด้วย3 ล้านเอง
แต่แม่เห็นว่านั่งมันดูเท่อะ
ไม่ชอบ
แม่ไข่อันนี้แม่บอกว่า
คือมันสปอร์ตแล้วมันดูอบอุ่นแล้วมันดูไม่ได้อึดอัดเนี้ยค่ะ
ไม่ห้ามเลยนะ
ไม่ห้ามเลยไป
ไม่มีใครห้ามเลย
3 ล้าน
จองเลย
ดูแล้วคันนั้นดี
ดีใช่ไหมล่าสุดได้เองใช่ไหม
เออ ใจเย็นๆว้าวใจเย็นๆพอแล้วพอแล้ว
นี่ก็คือกินข้าวบนรถได้
เฮ้ยรถศิลปินปะ
จำลองอยู่ตอน
จำลองอยู่
ตอนนี้ก็คือมาดูรถตู้ให้ตัวเอง ให้นาวาจะได้ไม่ปวดหัวพี่หนึ่งเพื่อลูก
ใจเย็นๆว้าวใจเย็นๆพอแล้วพอแล้ว
อ๋ออุ้ยมันดีว่ะ
ไอยู
เป็นไอยู
ดาราเกาหลีก็ชอบนั่งคันนี้กัน
ทำไมต้องไอยูไม่รู้
You're my celebrity.
ว้าวนำเข้ามาให้แค่5
แต่มีแค่5 คัน
โอ้โห 5 คันไม่พอแจกอยู่ดีอ่ะ
เราแจกไม่ได้เยอะนะ
แต่ว่ามันดูวัยรุ่นกว่านะ
ดูเหมือน
เรากำลัง
มันดูเดินกว่าเนาะ
ไฟสว่างมาก
เดี๋ยวนะพี่หนึ่งไฟไม่ใช่ไฟจริงดูสาย
โดดเด่นทั้งดีไซน์และสมรรถนะ Audi TT Coupe
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่มีกำลังใจ
Motor Expo
ขอบคุณมาก
ไว้เจอกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
สรุปแต่ถ้ามองแล้วเล็กซัสกับอันนี้อันไหนสวยกว่า
คือออดี้ก็สวยนะสีขาวมันดู grand ดีแต่ว่าแม่ชอบคันนั้นเพราะว่ามันมีความรู้สึกแบบความรู้สึกเล็กซัสอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าออดี้สูงกว่า
ออดี้สูง
ก็แล้วแต่
คนนะอันนี้บางทีมัน
ไปดูเบนซ์
อยู่ในกลุ่มที่มันไม่เขาเรียกอะไรวะ
คนละกลุ่มกัน
คือมันไม่ mass premium อะมันคือเบนซ์เลยคือสำหรับคนแบบคนส่วนใหญ่
แต่เล็กซัสอะเท่าออดี้หรือว่าเท่าเบนซ์
เล็กซัสแต่มันเหมือนมันแยกออกมาในกลุ่มแบบ
มันเป็น luxury
luxury ของคือมันเป็นแบรนด์ที่พรีเมียมของโตโยต้า
เป็นโตโยต้าแบบอัปเกรด
แต่มันเป็นญี่ปุ่นระหว่างญี่ปุ่นกับยุโรปอะไรดี
มันหรือว่าอันนี้ไม่เกี่ยวอยู่ที่ feeling คน
ใช่ใช่
That's what I'm talking about. Wait! Okay, now, from the beginning.
Love it how you love me electric like you do.
สวยนะ
โลกอนาคตมากเลย
จอหมดเลยนะ เอาเลยไหม ไหนๆก็ดูครบหมดแล้วอ่ะ
พี่หนึ่งว่าไงดีระหว่าง
เอาหนูก่อนเอาหนูก่อน
ออดี้เล็กซัสเบนซ์น้องวออ่ะ ชอบ ความสวยของออดี้ น้องว่าไปชอบสองอันนั้นมากกว่าพี่หนึ่งเพราะน้องวอไม่เอาเบนซ์แล้ว
แล้วมาดูทำไมเนี่ย
เมื่อวานเพิ่งดูซีรีส์เกาหลีแล้วเล็กซัสแม่งสวยมากเลย
เพราะว่านางเอกขับ
นางเอกขับ
อ๋อนางเอก
อ่ะพี่เฟียสอ่ะ
ออดี้ใช่ไหม
วัยรุ่น
ใช่
ใช่พ่อก็ต้องเป็นออดี้แหละ
แม่
modern
ถ้าอย่างเล็กซัสอยู่คนเดียว
รักเดียวใจเดียว
เขารักเดียวใจเดียว
luxury
แล้วริวอ่ะ
ออดี้อยู่แล้ว
ออดี้เหรอคือน้องว่าเหมือนก็รักเสียดาย
แม่ก็ความคิดเห็นเหมือนหนูก็รักพี่เสียดายน้องเหมือนกันเพราะเห็นออดี้ก็สวย สปอร์ตแล้วก็มีความเป็นวัยรุ่นแต่ใจแม่ความ luxury แม่ก็อยากจะไปนั่งเล็กซัสมากกว่า
ตอนนี้นะครับก็ ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือว่าพ่อชอบออดี้แม่ชอบเล็กซัสสรุปไม่ได้ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจว่าพากลับไปดูแล้วให้คิดใหม่แต่ยังไม่บอกว่าสรุปคืออะไรนะคือเขายังไม่รู้อยู่ดีไปดูกัน
You've been down this road for far too long. He left your love behind.
ถ้าอย่างเคนเนี่ยเคนจะเพราะว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ของความรวยเงียบ
รวยเงียบ
ความรวยเงียบ
รวยเงียบ
ไม่หวือหวาแต่ว่าของจริง
แต่ของ
ของจริง
คอนเซ็ปต์ดี
ไม่เหมือนใคร ไม่ชอบความเหมือนใครค่อนข้าง unique ตรงนี้ครับ
ก็สรุปเอาคันนี้ค่ะ เอาเลยซื้อให้พ่อกับแม่
จริงเหรอ
ดีใจด้วยแล้ววันนี้ตั้งใจมาซื้อรถให้พ่อกับแม่
เซอร์ไพรส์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 เอ้ย
ใช่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใจสดด้วยโอ้ย
ก็คือเอาคันนี้เลยนะ
จริงเหรอ
เซลงงเซลงง
ก็หลอกกับตัวแทนตลอดเลยก็ยังคิดเลย
อันนี้ซื้อให้พ่อกับแม่ เป็นของพ่อกับแม่เลย ห้ามแย่งกันนะ
ห้ามแย่ง
มีกุญแจสองอัน
มีสองอัน
พี่ก็แบบว่า ก็แบบเนียนอยู่ตั้งนาน
ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนนะทำเป็นเนียน
ก็น้องว่าไม่รู้ว่าพ่อกับแม่จะชอบอันไหนสุด แล้วก็
มีหน้าเมื่อกี้ถามใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ วันนี้ทุกอย่างก็คือมาถ่ายดูพ่อกับแม่กัน แล้วก็โดนแอบถ่ายตลอดเลย
จริง
ไม่มีแคมเปญตัวแทนใดๆ
<laughs>
ขอบคุณมาก
ดีใจไหม
ดีใจ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเดี๋ยว
ใจ
ดีใจอ่ะ
แม่ร้องไห้
แม่ร้องไห้อยู่ วันนี้ตั้งใจพาพ่อกับแม่มาเลือกเราไม่รู้ว่าแต่ละคนชอบอันไหน ไม่อยากซื้อแล้วเซอร์ไพรส์ออกมาเดี๋ยวไม่ถูกใจก็เลยต้องมาดู reaction สรุปก็ลงเอยที่ติดใจ Lexus กัน จบ
สุดยอดเลย
เป็นแผนที่หนึ่งที่หนึ่งคิด ไปดูรถตัวเอง
โอ้ขอบใจมาก
แม่บอกว่าเสียใจจังเลย จำได้ไหมว่าบ้านเราเจอปัญหาเราต้องเดินขายรถไปทีละคัน แล้วก็เลยจะซื้อกลับมาให้
สุดยอดเลยสุดยอด
จะซื้อกลับมาให้หมดเลยนะ ว่าจะซื้อกลับมาให้จำได้เปล่า จำได้เปล่า ยังไงทำตามสัญญาแล้ว ตอนเด็กๆน้องบอกจะซื้อกลับมาให้หมดเลย
เมื่อกี้ไม่ร้องตอนนี้ร้องใหญ่เลย ตื้นตันใจแม่ตื้นตันใจ
แม่บอกแม่อยากมี Lexus เหรอ ฝันมานานแล้วเหรอ
ก็คือแบบวันนี้มาดูก็เลยแบบ น้องวาวแจกก็ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแม่ชอบ Lexus มากแต่ไม่กล้าบอก
แล้วพ่อชอบ Lexus
ชอบ
หรือว่า
พ่อก็ชอบ
พ่อชอบอยู่แล้วพ่อชอบอยู่แล้ว Lexus
เย้ โอ้ย เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
คุณเจ้าภาพ พ่อรู้ไหม
พ่อไม่รู้ก็คิดว่าน้องวาวจะมาดูตัวแทนนะตัวแทนนะ
แต่หน้าพ่อกับแม่ชอบมาก
เก็บไว้หมดแล้วด้วย
เก็บไว้หมด
ทำไมเปียถ่ายแม่เยอะแต่แม่ก็
ชอบโผล่มาฮะ
โผล่มาอีกแล้ว
เนียนตลอดอ่ะจับได้
ไม่ได้รู้สึกถึงเรื่องอันนี้เลยเพราะว่าก็น้องวาวพูดตั้งแต่แรกแล้วไปดู
แล้วมันก็ดูเป็นปกติอยู่แล้ว
เป็นปกติ
เขาเรียกว่าสุดยอด production
โอ้หายใจไม่ออก
ตอนนี้เจ็บปากเพราะว่าพูดเยอะทั้งวันเลยฟันคุดนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง แล้วนะครับ
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเต็มๆเรียกได้ว่าแน่นมากวันนี้ซึ่ง
แต่บอกเลยว่า complete มาก
ถือว่า ถือว่าเป็นคลิปที่ complete มากเลย
ใช่แล้วคือแบบว่าพี่เคนเนาะที่ดูแลเราก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ใครมา Lexus Thailand ก็ต้องถามหาพี่เคนเลยดูแลดีมากนะคะ แล้วก็พี่เคนช็อกมาก แล้วก็พี่เคนบอกว่าเป็นการขายที่แบบมีความสุขที่สุดเลยวันนี้
ก็จบที่ราคาคันนี้ประมาณ3ล้าน8
ใช่นะคะ ก็ถือว่าเป็น Luxury Car ที่เป็นLexus เนี่ยเป็นแบรนด์ส่วนใหญ่จะเป็นผู้บริหารหรือคนที่แบบว่าอยากจะอยู่หนังสบายสบาย
อย่างวัยรุ่นอย่างเราอย่างเงี้ยก็จะ BM Benz จะดังจะดังในหมู่นั้น
ใช่ ถ้า Lexus อะสำหรับผู้ใหญ่อย่างวัยคุณพ่อคุณแม่วาวใช่ไหมก็จะรู้สึกแบบ
โหมันคือ
มันคือหนึ่งใน dream
หนึ่งในใจเขาเลย
หนึ่งในใจ แล้วก็มันเรียบหรูที่พ่อบอกคือพ่อเคยบอกว่าตอนเด็กๆ เคยเล่าให้ฟังว่าแบบ Lexus เป็นรถที่เงียบ แล้วก็เป็นรถที่น้องวาวรู้ไหมว่ามันนิ่มที่สุดเลยอย่างเงี้ยแต่วันนี้บอกเลยนะคะว่า complete มากไม่มีโป๊ะแตก อึ้งงง
แล้วก็ดีด้วยตรงที่ว่าแบบว่าเราก็ได้มีการเตรียมแผนกับน้องๆ
ใช่เราเซียนอยู่แล้วเราเตรียมกันแค่ 5 นาทีแล้ว เพราะเราเป็น professional production ชอบความลงตัวของแบบทุกอย่างในวันนี้เลย มันแบบมันธรรมชาติพ่อกับแม่ไม่รู้เลยจริงๆ
ใช่ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยากให้ feel good moment แบบนี้นะฮะ ให้ทุกคน feel good ไปกับเราด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขไปกับเราเนาะ อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนก็เรียกได้ว่าในวันที่เราสำเร็จนะครับ แล้วก็ตอบแทนพ่อแม่เนาะ
ใช่
เราก็ทำให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
พระในบ้านที่สำคัญที่สุดของเราทุกคนนะคะวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ inspiration แรงบันดาลใจความสุข
เย้
ความสนุกไปกับเรานะคะ แล้วก็เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่งเอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับแล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ